สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค อิศเรศ ประจิตต์มุทิตานะครับ ก็ ผมน่าจะความรู้น้อยที่สุดในงานนี้แล้วล่ะครับ ขอมาเล่าให้ฟังกันละกันว่า ในมุมมอง industry หรือในมุมมองที่ผมทำงานเนี่ย พอจะมีอะไรที่ เป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างแล้วกันนะครับ ถ้าในมุมมองวิชาการผมน่าจะสู้ทุกท่านไม่ได้เลย วิทยากรแต่ละท่านก็คือมาและรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผมก็เป็นแค่นายอิศเรศนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วย โอเค ได้เลยไหมครับ ได้เลยเนาะ โอเคครับ วันนี้ผมขออนุญาตทุกท่านนะครับ มาเล่าสู่กันฟังในมุมมองของ AI in Marketing and Education ละกันนะครับ เบื้องต้นก่อนเลยเนี่ย ผมอาจจะถือในหลายหมวกหน่อยนะครับ ก็อาจจะ ทำงานในหลากหลายด้าน แต่ถ้านอกเหนือจากหมวกเหล่านี้เนี่ยรบกวนอย่าถามคำถามผม เพราะผมไม่มีความรู้แล้วนะครับ ได้แค่นี้จริง ๆนะครับ หนึ่งในหมวกที่ผมทำนะครับ ผมทำสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยนะครับ ก็มีคนอยู่ใน community ประมาณสักแสนกว่าคนนะครับ ตอนนี้ ผมมีทำในเรื่องของคอร์สเรียนนะครับ ที่ชื่อว่า Power Class นะครับ ก็มีนักเรียนที่จบจาก ในระบบผมเนี่ยประมาณสัก 5,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็นับเป็นนักศึกษาประมาณสัก 400 กว่าคนที่มาเรียนคอร์สสดนะครับ คอร์สสดที่เรียนออนไลน์กัน ผมเคยทำในมุมมองของฝั่งบริษัทซอฟต์แวร์นะครับ รับทำซอฟต์แวร์ต่างๆ ให้ทางภาครัฐและเอกชนนะครับ หรือจะเป็นมุมมองในเรื่องของการทำ consult digital transformation นะครับ ให้กับ บริษัทเช่นIBM นะครับเงินติดล้อเป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าทุกท่านคุ้นเคยใน keyword ของคำว่า Startup นะครับ ผมก็ปัจจุบันทำอีกบริษัทหนึ่งนะครับ เป็นสตาร์ทอัพเรื่อง Marketing เหมือนกัน ก็ทำให้อาจจะมีประสบการณ์บ้างนะครับ ในมุมมอง keyword เหล่านี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาเล่า สั้นๆนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ก็คือโปรเจกต์ Let's Code นะครับ Let's Code เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่เกิดจากความพยายามที่ผมพยายามมาสร้างคนในมุมมองของ coding นะครับ ผ่านตั้งแต่ฝั่งสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยแล้วนะครับ สมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยเนี่ยเราเรียกว่า Code Camp ผมทำมาประมาณ 12 รุ่นนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเรามีคนที่จบ ในหลักสูตรเนี่ย3เดือน 4 เดือนเนี่ยแล้วเป็นโปรแกรมเมอร์ได้เลยนะครับ ประมาณ 350 กว่าคน คือเราเปลี่ยนจากคนเรียนสายอื่น เช่นสายบัญชี ทนาย คนขับแท็กซี่ หรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาเคยผ่านเนี่ยมาเรียนผ่าน Code Camp ของสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า Code Camp เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สเกล เราสอนมาต้อง 3 ปี มีคนเพิ่งจบ 350 คนเอง ผมรู้สึกว่ามันไม่สเกล เป็นไปได้ไหมที่เราจะเอา ออนไลน์ เราสอนแบบออนไลน์ bootcamp เราผนวกกันได้ไหมที่ให้เขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองได้ มันอาจจะไม่จบใน 3-4 เดือน แต่อาจจะจบใน 6 เดือน แต่เราขยายให้คนได้มีโอกาสมากขึ้นได้ไหม อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่อยากจะทำนะครับในมุมมองของ Let's Code ก็ได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ทางอวนะครับ ทาง Asia Foundation ทาง Google นะครับ อาจจะแนะนำสั้นๆประมาณนี้ว่าเผื่ออาจารย์ท่านใดนะครับ สนใจอยากจะเอ้ยส่งเด็กมาเรียน หรือว่าอยากจะทำเป็น ทำโปรเจกต์นี้ร่วมกัน ก็เดี๋ยวมาหลังไมค์คุยกันได้นะครับ คุยกับผ่านอาจารย์แหม่มก็ได้เช่นกันนะครับ อาจารย์แหม่มเป็นผู้ประสานงานแล้วก็เป็นหัวหลักในการดันโปรเจกต์นี้ใช่ไหมครับอาจารย์แหม่มครับ โอเค ทีนี้ผมอาจจะไม่ได้มาลง deep technical นะครับ อาจจะเปิดด้วยคำถามสั้นๆว่า AI คืออะไรละกันนะครับ ในมุมมองทุกท่านคิดว่า AI มันประมาณไหนครับ เพราะว่าถ้าผมถามแต่ละคนเนี่ย คนจะตอบ AI ในหลากหลาย คำตอบเลย ทั้งที่จริงๆมันคือ keyword เดียวว่า AI ถูกไหมครับ แต่ถ้าผมถามแต่ละคนเนี่ยเขาตอบไม่เหมือนกันเลย ผมอาจจะเปิดด้วยคลิปนี้ ถ้ามันเล่นได้ ไม่รู้เล่นได้ไหมนะครับ ขอสิทธิ์เข้าถึงเล่นไม่ได้ ไม่เป็นไร อ๋อเล่นไม่ได้ทำไงดีครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ หลักๆก็คือว่า ด้วยตัวคลิปนี้นะครับ เขาก็จะอธิบายไปถึงว่า เฮ้ย ตอนนี้ AI เนี่ย มันไปได้ไกลแค่ไหนแล้วนะ ยกตัวอย่างผมอยากจะเปิดคลิปนี้ให้จริง ๆ ครับ แต่ว่ามันทำยังไงเอ่ย ขอสิทธิ์เข้าถึง ไม่ได้เนาะไม่รู้ทำไงครับ ผมให้เป็น keyword ไว้ละกันนะครับ มันจะมี keyword ที่ชื่อว่า Open AI ถ้าใครไม่รู้จักอาจจะจด keyword นี้ไปลองดูต่อเลยนะครับ Open AI เนี่ยเป็นNLP Natural Language Processing AI ที่ผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยมันไปได้ไกลกว่า AI ในอดีตที่เราเคยรู้จักแล้วนะครับ ไปได้ไกลแค่ไหนอยากให้ไปลองจริง ๆ นะครับวิดีโอมันเล่นไม่ได้แต่อยากให้ไปลองดูจริงๆนะครับ ซึ่งผมมองว่า stage ของ AI เนี่ยมันจะมี 3 stage ด้วยกันหนึ่งก็คือ AI แบบเจาะลึกเฉพาะประเภท ซึ่งเราจะเริ่มเห็นในปัจจุบันเยอะมากแล้ว หรืออันที่2เนี่ย คือ general AI ซึ่งก็คือหนึ่งในแอปพลิเคชันที่เขาทำก็คือ Open AI อย่างที่ผมอยากจะเปิดให้ดูนะครับ สิ่งที่ Open AI ทำได้ คือคุณพิมพ์แล้วคุณตั้งคำถามเลยว่า เช่น what is AI Open AI สามารถพิมพ์ตอบคุณมาได้เลยว่า AI นิยามคืออะไรนะ ลองไปเล่นได้เลยครับ ลองไปเลย Open AI มันไปได้ไกลถึงขนาดนี้แล้วใน Open AI นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมอาจจะมีสไลด์ไม่ได้เยอะประมาณสัก100สไลด์นะครับ ทีเนี้ยเพราะผมไม่รู้จริงๆว่าผมควรไปช้าไปเร็วแค่ไหนนะครับ เอาเป็นว่าหมดเวลาเมื่อไหร่บอกผมผมหยุดตรงนั้นนะครับ ผมจะไปเรื่อยๆ แต่คิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์กับทุกท่านบ้างนะครับ ทีเนี้ยคำว่า AI เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันถูก apply ไปยังไงนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเอา use case มาเล่าละกัน ในมุมมองว่าถ้าเรากำลังจะจองโรงแรมสักโรงแรมหนึ่ง ถ้าในมุมมองของเราเนี่ยเราอาจจะมองแค่ว่าไปที่ไหน budget เท่าไหร่ อาจจะมีแค่นี้ถูกต้องไหมครับ แต่พอเรามองว่าเราจะเอา AI มา apply ในเรื่องราวของ Marketing ล่ะ มันจะไม่ใช่แค่นั้นแล้ว สิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องไปดูว่าลูกค้าคิดหรือกำลังทำอะไรอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขากำลังสนใจในจุดหมายเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่จุดหมาย มันอาจจะเป็นว่าเมื่อเขารู้ว่าเขาอยากไปจังหวัดขอนแก่น เอ๊ะ โรงแรมไหนดีนะ จะเริ่มมีการเปรียบเทียบแล้ว ถูกไหมครับ พอการเปรียบเทียบเสร็จเนี่ย จะเริ่มมีการ booking อันเนี้ยเราเรียกว่าเป็น customer journey ไอ้ customer journey เนี้ยมันเป็นเรื่องราวในฝั่งของ marketing ถูกไหมครับ แต่ผมเชื่อว่ามันสามารถ apply ไปในมุมมองของ education ได้ เดี๋ยวผมจะเล่าต่อว่ามันจะถูก apply ไปได้อย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เวลาเราจะหาโรงแรมสักอย่างเนี่ยเราก็เริ่มแล้วว่าไปที่ไหน budget เท่าไหร่ โรงแรมไหนดี เริ่มจองไปแล้วก็ไปอยู่ถูกไหมครับ แล้วก็อาจจะมี social time นิดหน่อยคำว่า social time เช่น เราไปเซลฟี่ เราไปถ่ายรูป เราไปแชร์ถูกไหมครับคำถามคือแล้วเราจะมาปฏิสัมพันธ์กับแต่ละช่วงเวลาได้อย่างไรนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ไอ้เรื่องราวนี้คือ keyword คำว่า customer journey map นะครับ มีประโยชน์มาก เดี๋ยวไปลองดูต่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะมา improve ในขั้นตอนการ compare ว่าเอ้ยโรงแรมไหนดีไม่ดีอย่างไร เพราะว่าขั้นตอนนี้เชื่อว่าทุกคนคือเป็นขั้นตอนที่เสียเวลาที่สุดถูกต้องไหมครับ แต่แล้วเราจะมา improve ได้อย่างไร ถ้าเราจะ improve ได้ มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราอยากจะลดราคาให้ใครก็ได้ ถูกไหมครับ เราต้องพยายามลดราคาให้เฉพาะคนที่เขาจะไม่เลือกโรงแรมเรา ถูกไหมครับ สมมุติว่าเราบอกว่าลด 50%สำหรับทุกคนเลย แน่นอนว่ากำไรหาย แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราควรจะ offer ให้กับใครบ้าง หนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือการ track ของ user นะครับว่าเฮ้ย user เนี้ยมี behavior อย่างไร มีพฤติกรรมอย่างไร ถ้าเราลิงก์กลับไปในมุมมอง education เนี่ย นักเรียนของเรามีพฤติกรรมอย่างไร และเราควรปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนในบริบทที่มันแตกต่างกันอย่างไรทำอย่างไรที่เราจะปฏิสัมพันธ์เขาแบบ personal แบบนั้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งใน keyword ของเทคโนโลยีสำหรับท่านใดกำลังหาหัวข้อ thesis อยู่หรือผมไม่รู้นะครับหนึ่งในสอง keyword ก็คือ event tagging และ personalization event tagging ก็คือสมมุติว่าผมกดที่ปุ่มเดี๋ยวผมน่าจะมีตัวอย่างถัดไปนะครับ เช่นผมกดที่จะรู้ได้อย่างไรว่าผมมีพฤติกรรมอย่างนี้นะครับ แล้วจะ offer อย่างไรว่าจะ offer 18%พอแล้วหรือ offer 20%นี่คือ keyword ที่เราไปดูต่อได้นะครับ ถ้าเรามองว่าเขาอาจจะ happy กับตอนที่เปรียบเทียบโรงแรมเราแล้วนะครับ เราดึงเขามาเป็นลูกค้าเราได้แล้วเนี่ย แล้วในมุมมองที่เขาพักอยู่กับเรา เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบไปในมุมมองของการศึกษา มันแปลว่าถ้าตอนนี้เขากำลังเรียนอยู่ ในคลาส online class ของเราหรือในซูมของเรา เราจะปฏิสัมพันธ์กับเขาได้อย่างไรบ้าง ผมไปเรียนคอร์สออนไลน์มาเหมือนกันอย่างที่ mention ว่า Coursera อย่างเงี้ยครับ สิ่งหนึ่งที่เขาทำให้ผมรู้สึกว่า เออ มันไม่ใช่แค่ระบบอัตโนมัติว่ะ คือเขาแค่บอกเลยว่า ผมควรเรียนกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มันดูไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ แต่ว่าพออีเมลที่ผมได้รับมาเนี่ยบอกว่า Dear Israel คุณควรจะเรียนประมาณ 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะ เพื่อจะ achieve คอร์สนี้ คือแค่นี้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย รู้ได้ไงอะว่าเราควรเรียน2สัปดาห์2ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้ตัวอย่างสั้นๆนะครับ หรือถ้าผมมองกลับไปในมุมมองของกำลังพักอยู่ที่โรงแรม เราควรจะแนะนำอะไรให้กับลูกค้าที่พักอยู่โรงแรม ถ้ามันไม่ใช่โรงแรมล่ะ แต่เป็นในมุมมองของการศึกษา ในมุมของคอร์สเรียนออนไลน์ ในมุมมองของอะไรก็ตามแต่เนี่ย เป็นไปได้ไหมที่ถ้าเขากำลังมาเรียนกับเราอยู่ เราอาจจะมีโมดูลย่อยว่า คุณน่าจะสนใจในโมดูลนี้ที่ไปศึกษาเพิ่มนะ เป็นไปได้ไหมที่เราจะเอา activity เหล่านี้มาเซิร์ฟคนแบบอัตโนมัติ ความหมายคือถ้าเราเอา pattern เดิมๆว่าถ้า you เรียนคอร์ส coding 1คุณควรจะรู้ coding 2และ 3 นะ ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันตื้นเขินไปนิดนึง แต่ถ้าคุณเริ่มแนะนำแบบว่าเมื่อคุณเรียน coding 1แล้ว สกอร์ตอนทำแบบทดสอบระหว่างเรียนเนี่ยในเรื่องif else ไม่ค่อยดีเลย คุณเอา short online course ที่เรียนสักครึ่งชั่วโมงไปเรียนหน่อยไหม สิ่งนี้ผมว่า ในเชิงแอปในเชิง implement เนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ improve ได้จริง ๆ ครับผม สิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างจาก ประสบการณ์อันน้อยนิดของผมละกันที่ผมทำพวก online course นะครับผมประมาณมีนักเรียนผ่านผมมาประมาณสัก 800 กว่าคนนะครับอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ผมคิดว่า น่าจะพอเป็นประสบการณ์ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ทีนี้ ถ้าคำว่า tracking เนี่ยทุกคนยังไม่เห็นภาพมากเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ มีใครเคยใช้ Agoda ไหมครับ ผมพูดชื่อเขาได้ปะนะ แต่พูดไปแล้วล่ะ <laughs> มีใครใช้ Agoda กันใช่ไหมครับ เคยไหมครับว่าอยู่ๆเราไปเลือกโรงแรมเนี่ย อีเมลมาแล้ว รับส่วนลด หรือดูโรงแรมอื่น เคยไหมครับ มีคนอยู่ผมเนาะเคยนะ โอเคครับ ถ้าเราไปแอบแกะเบื้องหลังมันจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะเจอข้อมูลมหาศาลเลยนะครับ แต่ผมยกตัวอย่างนี้ว่า ถ้าผมลองนะครับ ผมเปิด Agoda นะ แล้วผมลองเอาไม่รู้เห็นไหม ผมลองเขาเรียกอะไร hover เหมือนคลุมดำใช่ไหมครับ แล้วเราจะ copy ชื่อโรงแรม เพื่ออยากจะรู้ว่า เอ้ย รีวิวเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ เมื่อนั้น Agoda รู้แล้วครับ ว่าคุณกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ นี่คือ Agoda เรารู้ แล้วเนี่ยผมไปเปิดดูในเบราว์เซอร์ของเราว่า เอ๊ะเบราว์เซอร์ของเรานั้นส่งข้อมูลอะไรให้กับ Agoda เขารู้เลยครับว่าเรานั้น search มาด้วย ต้องการพักที่ขอนแก่นนะ ในช่วงวันนี้ถึงวันนี้นะ คุณกำลังดูในหน้าโรงแรมเจ้านี้อยู่นะ และคุณไฮไลท์ที่ชื่อโรงแรมอยู่นะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราเจอแบบ อะไรที่มันตรงเนี่ยครับ นี่คือตัวอย่างคำว่า tracking แปลว่าถ้า ผมก็อาจจะนึกยังนึกไม่ไอเดียไม่ออกนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าคนกำลังก๊อปชื่อโรงแรม เป็นไปได้ไหมที่เขาจะเปรียบเทียบ กับเจ้าอื่น หรือ อะไรก็ตามแต่เราไป hook อะไรให้กับเขาในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นได้ไหม ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจไปที่อื่น งงไหมครับ ไม่งงเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่าง มันก็เลยจะมีอีกหนึ่ง keyword ที่ในมุมมองของ Marketing Technology เนี่ยเขากำลังพูดถึงกัน นะครับ จริงๆ ถ้าในฝั่งต่างประเทศเนี่ยเขาพูดถึงกันมาประมาณ น่าจะไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีแล้ว นั่นคือ keyword ของคำว่า Marketing Automation แต่เพิ่งจะมาบูมจะจัดในไทยประมาณปีนี้นะครับว่าคำว่า Marketing Automation ยกตัวอย่างเช่น ถ้าระบบผมสามารถส่งโปรโมชั่นไปให้ผ่านไลน์ได้ แต่วันหนึ่งทางอาจารย์อาจจะยังไม่ได้อ่านไลน์ผม ยังไม่ตอบไลน์ผม ผมอาจจะส่งไปทาง SMS อีกได้ไหม แปลว่า ในมุมมองเนี้ยถ้าเราส่ง SMS ไปตั้งแต่วันแรกเนี่ย เรามีค่าใช้จ่าย SMS แล้วใช่ไหมครับ 3 บาทเอ่ย2บาทเอ่ยแต่ถ้าเราเลือกส่งไปไลน์ก่อน แล้ว ค่อยดูซิว่าถ้าใครที่ไม่อ่านไลน์หรืออ่านแล้วไม่มีอะไรตอบกลับ ก็ค่อยไปใช้ช่องทางอื่น สิ่งนี้ถ้าเรามาใช้คนทำเนี่ย เหนื่อย ถูกไหมครับ เหนื่อย แต่ถ้าเราใช้สิ่งที่เรียกว่า marketing automation หรือ automation เนี่ยมันจะสบายขึ้น และสิ่งนี้จริง ๆ แล้วมันถูก apply ได้กับทุกบริบทเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเล่าต่อ ๆ ไป ถัดไปนะครับ ผมอาจจะเล่าในมุมมองของ AI in action มากขึ้นว่า เอ๊ะ นอกจากมุมมองของ Marketing แล้วเนี่ย แล้ว AI มันใช้ในมุมมองไหนได้บ้างนะครับ ผมมองว่าใน มันจะมีประมาณ5 stage ละกันของ consumer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาลูกค้าเข้าใจลูกค้า พูดคุยกับลูกค้านะครับ หรือ ถัดไปนะครับ ทำว่าเราจะ acquire ลูกค้าคือเราจะหาลูกค้ามาเนี่ย ในปัจจุบันในตลาดก็มี AI ในหลากหลายเทคโนโลยีที่มา support เรื่องราวเหล่านี้ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ว่า ถ้าผมมี keyword แบบนี้ครับ เทคโนโลยีคิดแล้วก็ important ผมบอกว่า อยากจะทำบทความเกี่ยวกับ3 keyword นี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เราก็มาเขียน essay กันสักหน่อยนึงถูกไหมครับ เขียนบทความ ถูกไหมครับ แต่ปัจจุบัน AI ได้อันขวาเลยครับ นี่คือที่ผมพิมพ์สดๆร้อนๆแล้วก็ได้อันขวาเลย จริงๆมันมีน่าจะไม่ขึ้น นี่คือสิ่งที่ว่า AI ในปัจจุบันสามารถทำอะไรได้บ้าง นะครับ AI ในมุมมองของ Natural Language Processing เนี่ยไปแล้วค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ หรือยกตัวอย่างอีกภาพหนึ่งก็คือ ถ้าเราอาจจะต้องการภาพประกอบบทความ สื่อการสอนไหม หรืออะไรก็ตามแต่ ปัจจุบันเราอาจจะทำไงครับ ให้เด็กช่วยวาดหน่อย ไปจ้างฟรีแลนซ์หรืออะไรก็ตามแต่ถูกต้องไหมครับ ภาพนี้คือภาพที่วาดโดย AI ครับ นี่เช่นกัน ถ้าคุณอยากเอาภาพประกอบบทเรียน อันนี้ผมน่าจะกด gen ไม่ถึง 2 นาทีนะครับ ได้ภาพนี้เลย ผมใส่ keyword ไปเลยว่า อยากจะได้ภาพอะไรเป็นอย่างไร แล้วรอแล้วจะได้ภาพนี้ออกมาครับ สิ่งที่ผมเล่าประมาณนี้คืออยากจะให้เห็นว่า ในโลกปัจจุบัน industry เนี่ย AI เขาถูกใช้ไปในมุมมองไหนแล้วบ้างนะครับ มันอาจจะไม่ได้ relate กับในภาคการศึกษา เพราะผมบอกเลยว่าผมไม่ได้มีความรู้เลยในด้านการศึกษาเนี่ยนะครับ ผมออกตัวก่อน แต่ผมอาจจะมาเล่าในมุมมอง อื่น ๆ ให้ได้เห็นภาพมากขึ้น เผื่อเราจะหยิบมาประยุกต์ในมุมมองไหนได้บ้างนะครับ หรือปัจจุบัน ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำ ระบบ Q&A ใช่ไหมครับ มาช่วยตอบหน่อยว่า เอ้ยนักศึกษามีคำถาม ถ้าเป็นคนเนี่ยครูก็ตอบจนแบบจนหงุดหงิดอ่ะผมเชื่อว่าถ้าเด็กถามคำถามซ้ำๆ ก็มีคนเอาแชทบอทไปทำนะครับ แชทบอทไทยที่ ใช้ได้ดีเลยเจ้าหนึ่งชื่อว่าบอทน้อยนะครับ แล้วถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเขามีโปรแกรมที่ถ้าเป็นภาคการศึกษาเป็นอาจารย์ อาจจะสามารถขอโควต้าใช้ฟรีได้ จดชื่อได้ครับบอทน้อยตัวล่างนะครับเพื่ออาจารย์ท่านใดสนใจ ผมเชื่อว่ามีประโยชน์แน่ๆนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะคำถามที่มันถูกถามซ้ำๆบ่อยๆ จะช่วยลดงานเราได้เยอะครับ ทีนี้ถ้าในมุมมองของ Marketing เขาจะมีในมุมมองของ Customer Understanding นะครับ ผมอาจจะให้ keyword ไว้ประมาณสัก 5 keyword สิ่งที่เกี่ยวข้องในเรื่องราวเหล่านี้ละกัน 1 เรารู้จักกันไปแล้วในมุมมองของการ tracking behavior ใช่ไหมครับ ที่บอกว่า Agoda เรารู้แล้วว่าคุณกำลัง copy อยู่นะครับ ถัดมาในมุมมองของ segmentation นะครับ clustering rescoring นะครับ ผมไปทีละอันคำว่า segmentation เนี่ยผมกำลังจะบอกอย่างนี้ครับว่า segmentation คือกระบวนการที่เราจะจัดกลุ่มคนละกัน เพราะเรามองว่าแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่าง และเราอ่ะไม่ได้มี พลังมากพอที่จะไป ส่งหาหรือกวาดหาทุกคนได้ แปลว่าเราควรที่จะโฟกัส เหลือ 5 นาที ผมยังไปสไลด์ไม่ถึงครึ่งเลยครับทำไงดีครับ ผมไปต่อ แปลว่าซึ่งในการทำ segmentation เนี้ย มันก็จะมี2 keyword หนึ่งคุณจะทำ manual ก็ได้คำว่า manual คือคุณกำหนดเลยว่า อายุเท่านี้เคยทำแบบนี้แบบนู้นก็เกิดเป็น segmentation แล้วคือกลุ่มคน หรือเราจะใช้ machine learning ก็ได้มาทำใน keyword ของ clustering data clustering เพื่อหาว่า กลุ่มคนไหนมีความ behavior ที่คล้ายกันนะ เพื่อเราจะได้ปฏิสัมพันธ์ที่มันแตกต่างกันได้ นะครับ ผมไปเร็วๆแล้วกันนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เป็นในมุมมองของ AI ที่ตอนนี้ เขากำลังมาในต่างประเทศยังไม่มาถึงไทยสักทีเดียว คือการ detect อารมณ์ ใน 3 ปี 4 ปีที่แล้วจะมีการ detect อารมณ์ผ่าน ข้อความ อันนี้มาที่ไทยแล้วนะครับ มีบริษัทไทยหลายบริษัททำแล้วชื่อเช่นไวไซต์ แสนรู้หรือ หลาย ๆ บริษัท แต่ปัจจุบันกำลังเริ่มมีการ detect อารมณ์ผ่าน image processing ผ่านหน้า face ผ่านหน้าตาเรา ว่าเรากำลังเป็นอย่างไร ที่จีนมีแล้วนะครับ เขาเอาไปติดกล้องในห้องเรียน แล้วบอกเลยว่าเด็กคนนี้ง่วงนะ เด็กคนนี้ไม่ได้สนใจเรียนนะ ตาลอยไปแล้วนะ เป็นต้น นี่คือตัวอย่างแอปพลิเคชันที่ถูกใช้งานจริงในต่างประเทศแล้วนะครับ แต่ที่ไทยยังไม่เห็นผมมองว่านี่เป็น gap ที่น่าสนใจนะครับ หรือในมุมมองของการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ เราอาจจะมี 3-4 keyword ละกันที่เราได้รู้จักกันนะครับ chatbot ผมพูดไปแล้วนะครับText to speech ก็คือเสียงภาษาไทยแหละ เราพิมพ์ข้อความภาษาไทยไปให้ออกเป็นเสียงหน่อยนะครับ จริงๆมีหลายเจ้าที่ทำนะครับ จริงๆมีหลายเจ้าที่ทำแต่ว่าหนึ่งในเจ้าที่ เด่นหน่อยนะครับจะมีชื่อว่าบริษัท iApp แล้วก็บริษัท บอทน้อยเช่นกัน ซึ่งตัวอย่างที่เขาไปทำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าครูอายที่จะเขินอายที่จะทำพากย์เสียงตัวเองลงไปในสื่อการสอน ก็ให้ AI ช่วยพูดออกมาแทนสิ เราพิมพ์ข้อความไปว่า สวัสดีค่ะ เสียงก็ไปเป็นสวัสดีค่ะ เหมือนเราใช้ Google Translate นะครับ แต่ปัจจุบันมันเริ่มมีที่จะสามารถเสียงเหมือนคนจริง ๆ แล้วนะครับ ผมไปต่อเลยแล้วกันเนาะMarketing Automation เราพูดไปแล้วนะครับ จริงๆเฉิน prediction ก็จะมี อันนี้ผมยกเคสให้มัน relate กับการศึกษามากขึ้นละกัน อันนี้เป็นตัวอย่างแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์ที่ทางผมทำอยู่นะครับ เป็นโปรเจกต์เพื่อการกุศลละกันนะครับ ผมทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Power Class นะครับ เราก็บอกว่าเราไปรวบรวมคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ เราไปดีลกับ Enterprise บริษัทใหญ่ๆ เช่น Microsoft Agoda บอกว่าขอคอร์สเรียนฟรีมาลงในระบบเราได้ไหมเฮ้ยแต่คอร์สคุณเป็นภาษาอังกฤษนี่ แต่คนเราเป็นคนภาษาไทย เราขอสิทธิ์ในการแปลให้ได้ไหม ผมก็บอกว่าผมแปลคอร์สที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ cloud นะครับ AI เป็นภาษาไทยประมาณ 100 คอร์สอยู่ในเว็บนี้ ตอนนี้ก็มีคนเรียนประมาณสัก 5,000 กว่าคนนะครับ ที่เรียนผ่านคอร์สตัวนี้นะครับ ในโปรเจกต์นี้ก็มีเรียนออนไลน์ผ่านซูมเหมือนกันประมาณ 400 กว่าคนนะครับ เรียนแบบ Google Data Analytics เอ่ย AI เอ่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ว่าถ้าเรากำลังทำระบบเรียนออนไลน์ แล้วเราจะเอา AI มาประยุกต์อย่างไรนะครับ ผมบอกว่าถ้าผมเรียนเรียนไปแล้วผมหยุดที่นาทีเนี้ยเราจะปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนได้อย่างไรบ้าง เมื่อเราทำ tagging เนี่ยในตัวระบบ เช่นถ้าใครไปใช้ระบบนี้ผมจะรู้เลยว่าท่านทั้งหลาย แอบมาหยุดเรียนที่นาทีที่ 30 นะ และส่วนใหญ่ก็มาหยุดแถวๆนี้แหละ นาทีที่ 30 ถึง 35 แปลว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างแล้ว เช่น เนื้อหาส่วนนี้มันเริ่มยากแล้ว เราทำอย่างไรได้บ้าง หรือเราจะเจอคอร์สหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นในการเรียนออนไลน์ก็คือ เรียนแล้วก็โดดข้าม แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเรียนจบจริงหรือเปล่า แบบกอคลิปไปแล้วจบ แต่การ tagging ของผมก็คือผมรู้เลยว่า เอ้ยคุณใช้เวลากับหน้านี้เท่าไหร่ ต่อให้คุณคูณ 1.5 คูณ 2 เนี่ย คุณไม่สามารถจบใน 10 วิได้แน่ ๆ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำไว้นะครับว่าคุณมี tagging อย่างไรได้บ้าง ซึ่งเจ้า tagging เนี้ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับการประสิทธิสัมพันธ์กับนักเรียนในมุมมองต่างๆ เช่น เข้ามาเรียน ในคอร์สนี้เราทำ เมื่อคุณกดสมัครเราแล้วเรียนไปสักพักหนึ่งคุณติด เราทำส่ง message ส่ง PDF อะไรที่เป็นสื่อการสอนไปเพิ่มเติมให้เขาได้ไหม หรือถ้าในมุมมองการค้าเราเสนอคอร์สเรียนสดให้เขาได้ไหม เป็นต้นนะครับ หรือ หนึ่งเคสที่เล่าไปเมื่อสักครู่ เช่น เรียนเรียนอยู่แล้ว หายไปเฉยเลย ไม่มาเรียนต่อ นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดที่พอมันเราเรียนที่บ้านเนี่ยมันมีสิ่งมา disrupt เยอะ เช่นอยู่ๆเรียนแล้วแม่บอกทำไมไม่ไปข้างนอกทำไมไม่ไปเรียนทำไมไม่ซักผ้าเป็นต้น ซึ่งนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงกับนักเรียนผม เราก็แค่ยิง message เลยครับว่า เอ้ย เหลืออีก10 นาทีจะจบคอร์สนี้แล้วนะ มาเรียนให้จบหน่อยไหมเป็นต้นนะครับ หมดเวลาใช่ไหมครับ หมดเวลาแล้ว โอเคครับ ผม run สไลด์เร็วๆแล้วกันนะครับเช่น chatbot ผมกลับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า AI ทำได้น่าสนใจ ก็คือเราใส่ องค์ความรู้เข้าไป แล้วแชทแล้ว AI ตัวนี้สามารถสกัดออกมาเป็นข้อสอบให้ได้ ยกตัวอย่างเช่นผมเอาหนังสือเรียนใส่ไปเลย 10 หน้า 20 หน้า AI สามารถว่าคุณควรตั้งข้อสอบเป็นอะไรและเฉลยคืออะไร ถ้ามองกลับกันนักเรียนเอาไปใช้ก็ได้เช่นกัน ก็รู้คำตอบนะครับ หรือ AI ในมุมมองเช่นทำ Q&A ผมเอาองค์ความรู้ใส่เข้าไปแล้ว10 หน้า 20 หน้าเมื่อกี้ ทีนี้ผมตั้งคำถามเลยครับว่า โอ้โห มองไม่เห็นเลย เช่น กรุงเทพมีขนาดเท่าไหร่ ก็ตอบออกมาให้ผมว่ามีขนาดเท่านี้นะ นี่คือสิ่งที่ปัจจุบัน AI เริ่มทำได้แล้ว แต่อาจจะยังไม่เก่งมากนัก แต่แนวโน้มมันไปทางนี้แล้วครับ แปลว่า ในบริบทของอาจารย์อาจจะเริ่มต้องขยับเป็นอีกมุมมองหนึ่งการใช้เทคโนโลยีน่าจะเริ่มมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น ไม่งั้นเทคโนโลยีมันจะเริ่มมาแทนแล้วนะ <laughs> พอจะเห็นภาพใช่ไหมครับ ผมไปเร็วๆนะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ จริงๆก็ประมาณ อันนี้มุมมองของ Marketing แล้วกันครับ เดี๋ยวจะไม่ได้อาจารย์จะไม่ได้ <laughs> ครับ อันนี้น่าจะไปประมาณไม่ถึงครึ่งสไลด์ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ผมอาจจะเล่าประมาณ โอเคครับ สรุปประมาณนี้ครับว่าผมเมื่อกี้พูดถึงเรื่องว่า AI คืออะไรนะครับ Marketing ในภาพรวมของคนทั่วไปที่ไม่ใช่สาย Marketing เอ้ยเราเอาองค์ความรู้ไปใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับCustomer Journey Map คืออะไร AI Marketing เรามาประยุกต์ใช้อย่างไรนะครับ แล้วในมุมมอง Education เรามาใช้ประโยชน์จาก AI ที่ Marketing พวกนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ จริง ๆ สไลด์ที่ยังไม่ได้เริ่มพูดถึงเนี่ยจะเป็นสไลด์สุดท้ายชุดสุดท้ายประมาณ 40 สไลด์เนี่ย จะเป็นในพูดมุมมองว่าแล้วปัจจุบันเทคโนโลยี ในภาคเอกชนเนี่ยเขาทำอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ ขอขอบพระคุณคุณอิศเรศ ประจิตต์มุทิตาอุปนายกสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ทำให้เราได้ทราบนะคะเกี่ยวกับ AI in Marketing แล้วก็ Education นะคะ อย่างที่ทราบที่ฟังไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะพูดถึงกับ Agoda นะคะว่าทาง Agoda มีการใช้ AI มาเพื่อที่จะดึงลูกค้านะคะให้เข้ามาจองโรงแรมกับทาง Agoda หรือว่าท่านอาจารย์นะคะก็สามารถที่จะใช้แชทบอทนะคะในการตอบคำถามนักศึกษานะคะ หรือว่าใช้ AI นะคะวาดภาพเพื่อจะเป็นภาพประกอบสื่อการสอนโดยที่ไม่ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์นะคะ